ขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่กัน พาไปดูรถไฟนั่งชั้นสอง แบบพัดลม ไปดูเลย
Can you feel it in the air? The clouds are rolling in. It's a matter of
ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Touch and Go นะคะ
dark skies and happening.
ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อบ่ายสอง เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟ ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าไปจากเชียงใหม่ไปรังสิตค่ะ ก็ขึ้น เชียงใหม่ <laughs> อ่ะเอาใหม่ จากรังสิตไปเชียงใหม่ ขึ้นจากสถานีรังสิตเนี่ยคือตอนสองโมงสาม และสามสิบสี่เอ้ยสี่สิบสามแล้วก็ถึงเชียงใหม่เนี่ยตอนตีสี่ห้านาที เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถไฟจะมาถึงสถานีรังสิตตอนกี่โมงกัน
Night, and I don't say a word. It's not that I don't notice, but still you should have heard. Complacent in the way I see you every day. Oh, I don't wanna throw this away. Well, I hope that you know that I hear that I don't let it show that I want you. There's not a way.
ที่นั่งชั้นสองแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จากรังสิตถึงเชียงใหม่นะ เราจองผ่านเว็บไซต์ ดังนั้นตอนซื้อตั๋วรถไฟเนี่ย ก็แค่เปิดโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ดูตั๋วที่เราจองเอาไว้ แค่นั้นเองง่ายๆเลย ไม่ต้องปริ้นอะไรออกมาเลย ตอนนี้รถไฟไม่มีตู้เสบียง ดังนั้นก็ซื้อของกินเตรียมเอาไว้ก่อน แต่ก็ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรนะ เพราะว่าเขาก็จะมีคนเดินขึ้นมาขายกันตลอดทั้งเส้นทางเลย
Don't wanna live like this no more. Don't wanna crawl around on the floor. Don't wanna wake up crying anymore. Singing, oh, that sound, that sweet, sweet sound. Oh, that sound, that sweet, sweet sound. Too much sorrow, too much pain. Too many wars, are we too, too late? I hear the sound of the walls falling down, singing, oh, that sound, that sweet, sweet sound. Yeah. Oh, that sound, that
ทุกคนจะบอกว่ามันดีมากเลยนะ ถ้ามีเวลาเยอะอยากให้ลองดูสักครั้ง ไปเที่ยวแบบชิลๆ ดูวิวไปเรื่อยๆ เสพบรรยากาศข้างทาง แล้วยิ่งช่วงไหนอากาศหนาวๆเนี่ย ยิ่งฟินขึ้นไปอีก แล้วคุณจะติดใจการนั่งรถไฟเที่ยว
Till the ghost got the blues.
Exactly what to do. Not gonna wait and wait and wait around. So don't you let me down.
ถึงที่เชียงใหม่แล้ว ตอนนี้ตีสี่ห้านาทีนะคะ ถึงเป๊ะเลย แล้วก็อากาศ สิบแปด องศา เย็นๆ สบายๆ ถึงกับต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลยทีเดียว ก็จบคลิป นั่งรถไฟชั้นสองแบบพัดลมนะคะ ยังไงก็ลองมานั่งกันดูสนุก แต่ถ้ากลัวเมื่อยก็นั่งเป็นแบบนอน ขึ้นเป็นแบบนอนก็ได้นะ จะได้แบบว่าสบายกว่านี้นิดนึง แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเชียงใหม่กัน สามวัน สองคืน